เอาดิไม่
กีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูป
ค่ะก็คงจะเห็นแล้วนะคะว่าแป้งนะคะแล้วก็คุณเนวินชิดชอบและคุณปวินภิรมย์ภักดีได้มีการแถลงข่าวร่วมกันนะคะขอบคุณนะคะที่สื่อมวลชนสายกีฬานะคะซึ่งถือว่าเวลามากันอย่างพร้อมหน้านะต้องขอโทษด้วยนะคะที่เลื่อนมาเร็วขึ้นนะคะก่อนอย่างแท้จริงนะคะจึงได้ตัดสินใจนะคะที่จะลงสมัครในนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วนะคะ ส่วนอุปนายกทั้ง 5 นะคะอุดมภักดีนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทบางกอกกลาสและก็ประธานสโมสรฟุตบอล BG ปทุมยูไนเต็ดนะคะ อุปนายกท่านที่ 2 นะคะคุณอนนบสิงห์ไทยท่านยังเป็นประธานยุทธศาสตร์สโมสรดราก้อนปทุมวัน FC ด้วยนะคะอุปนายกคนที่ 3 นะคะคุณอดีตนะคะอุปนายกท่านที่ 4 นะคะดร.ชาญวิทย์ผลชีท่านเป็นกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการจัดศึกษาและอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยในช่วงปี 2547 ท่านที่ 4 นะคะกรรมการกลางท่านที่ 4 นะคะท่านอนุรุตนาคาสายนะคะอดีตเลขาต่างประเทศนะคะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการนันพันนิพาประธานเจ้าที่บริหารบริษัท TQM Alpha จำกัดมหาชน คุณประมูลชัยนพสุวรรณวงศ์ท่านเป็นผู้อำนวยการอาวุโสสายงานเนี่ยมีช่องเว็บเถื่อนเว็บที่ไม่ถูกต้องก่อนนะคะซึ่งแน่นอนนะคะท่านเป็นอดีตนักฟุตบอลมานะคะแล้วก็เป็นท่านก็อยู่ในวงการนี้และยังได้รับรองจากฟีฟ่านะคะ แล้วก็แถลงถึงนโยบายนะคะก็คือจะสอดคล้องกับ Better Together คือสิ่งที่ผ่านมานะคะในหลายรอบ
ในการสัมภาษณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเนื่องจากวันนี้หลายท่านเองต้องมีภารกิจกันต่อนะคะได้มาก็กราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
วันนี้เปิดตัวสภากรรมการเป็นไงบ้างครับโดยรวมแล้วคือ
ค่ะก็ หลังจากที่เดือนสิงหาคมอย่างที่แป้งพูดไปนะคะก็ได้คิดว่าบอลไทยก็อยู่ในช่วงวิกฤตนะคะหลายๆด้านด้วยกันนะคะก็เลยตัดสินใจที่ลงสมัครนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยและวันนี้ก็เป็นวันที่เปิดตัวสภากรรมการนะคะก็อย่างที่ทราบนะคะรวมทั้งตัวแป้งเลยก็จะมี19คนนะคะแป้งสมัครเป็นนายกนะคะแล้วก็มีคุณเนวินชิดชอบให้เกียรติเป็นที่ปรึกษานะคะนอกจากนั้นก็อุปนายกทั้ง5คนนะคะก็มีคุณปวินภิรมย์ภักดีนะคะคุณอนบสิงห์โตทองคุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัลแล้วก็ คุณ วิลักษณ์หลัวทองและก็อาจารย์ชันวิทย์ผลชีวินนะคะส่วนสภากรรมการนะคะก็อย่างกฎใหม่นะจะต้องมีผู้หญิงและจะต้องแยกเลือกตั้งผู้หญิงก็มี2คนนะคะ น้องจอยนะคะมาดามจอยของหนองบัวพิษนะคะก็เป็นตัวแทนจาก T2 ด้วยนะคะแล้วก็คุณตุ๊กนภัสนันท์ซึ่งจริงก็เป็นคนที่รักในวงการฟุตบอลแต่ว่าท่านยังไม่ได้อยู่ในทีมไหนนะคะนอกจากนี้ก็ยังมี พี่ตุ๊กปิยพงศ์ผิวอ่อนนะคะซึ่งแป้งดีใจมากตอนที่แป้งโทรไปทาบทามท่านก็ตอบรับนะคะ ก็คิดว่าท่านก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่มาช่วยพัฒนาเรื่องทีมชาติไทยได้คู่กับอาจารย์ชันวิทย์นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีตัวแทนจาก T3 ซึ่งแป้งให้ความสำคัญมากเรื่อง T2 T3 นะคะเพราะทราบว่าเป็นประเด็นที่หลายอยู่ในใจหลายคนตัวแทนจาก T3 ก็มีนะคะคุณเลิกศักดิ์นะคะท่านเป็นประธานกิตติมศักดิ์สโมสรเลยยูไนเต็ดนะคะและก็ยังมี ทางพี่ป๊อปกิติบดีนะคะประวิทย์นะคะตัวแทนจากทางราชประชานะคะก็จากสโมสรคงจะเห็นแล้วนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะซึ่งแป้งคิดว่าวงการฟุตบอลเนี่ยแป้งเองเนี่ยเข้ามาสู่วงการฟุตบอลเมื่อ 16 ปีที่แล้วนะคะโดยเข้ามาในสมัยที่นายกสมาคมเป็นคุณวรวีมะกูดีนะคะท่านเองเมื่อคืนท่านก็ยังไลน์มาให้กำลังใจแป้งอยู่นะคะท่านคุณวรวีมะกูดีแล้วก็จนต่อก็ยังทำหน้าที่ผู้จัดการทีมชาติจนมาถึงสมัยพี่ออสสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะคะก็จะเห็นได้ว่าอาจจะฟังว่ามีความขัดแย้งกันที่ผ่านมานะคะก็คราวนี้เราก็เลยคิดว่าถึงเวลายามเมื่อเกิดวิกฤตอย่างเนื้อตัว teaser ที่เราเปิดไปก็คือเป็นเพลงสามัคคีชุมนุมนะคะซึ่งก็จะเห็นว่าการเปิดตัวสภากรรมการคราวนี้จะเห็นว่าไม่มีขั้วไม่มีฝ่ายนะคะทุกคนพร้อมที่จะมาทำงานร่วมกันนะคะถ้าเราได้รับเลือกตั้งให้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลซึ่งแป้งจะเดินทางไปเลือกตั้งในวันที่ไปสมัครนะคะในวันที่6นี้นะคะซึ่งขณะนี้ก็มีสโมสรที่รับรองแป้งเป็นนายกสมาคมเนี่ยซึ่งเป็นสโมสรที่อยู่ภายใต้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยกว่า60สโมสรแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่แป้งคิดว่าเป็นประเด็นที่หลายคนนะคะมีคำถามก็คือว่าเรื่องเอาคอนสโลแกนเนี่ยแป้งยังไม่ได้ลงลึกถึงสโลแกนเพราะเราจะทำงานร่วมกันระหว่างสภากรรมการและจะแถลงอีกทีแต่ก็เราทำงานภายใต้หัวข้อ Better Together Team Thailand นะคะคือร่วมมือร่วมใจพัฒนาทีมประเทศไทยไปด้วยกันในทุกแง่มุมนะคะสิ่งที่หลายท่านจะถามว่าสิ่งที่จะมองดูไม่สง่างามในการที่จะสมัครเป็นนายกสมาคมก็คือการที่แป้งยังนั่งเป็นประธานสโมสรการท่าเรือ FC อยู่นะคะก็เลยอยากจะเรียนให้สื่อมวลชนนะคะพี่น้อง แล้วก็แฟนบอลท่าเรือ ได้ทราบกันนะคะว่าแป้งจะ ลงจากตำแหน่งประธานสโมสรฟุตบอลการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะคะในวันที่ในเกม home game นะคะแมตช์เหย้าในวันที่ 25 ธันวาคม ซึ่งเป็นแมตช์เหย้ากับทีมราชบุรี FC นะคะที่สโมสรแพทสเตเดียมนะคะก็จริงๆก็ต้องบอกว่าแป้งมีความรักและก็ผูกพันกับท่าเรือมากนะคะแต่ก็เพื่อที่จะขจัดเสียง ที่คิดว่าอาจจะไม่สง่างามถึงแม้ว่าจะไม่มีกฎตายตัวชัดเจนเขียนอยู่ในไบเบิลของการลงสมัคร นายกสมาคมฟุตบอลนะคะแต่ก็เพื่อให้ทุกฝ่ายมีความสบายใจและเห็นว่าแป้งเป็นกลางนะคะก็จึงจะลงจากตำแหน่งประธานสโมสรของการท่าเรือในวันที่ 25 นะคะก็ทำทุกอย่างให้ถูกต้องแล้วก็จะได้รับเลือกตั้งหรือไม่นี่แป้งยังไม่ทราบนะคะเพราะว่าในการเลือกตั้งจะมีเกิดขึ้นวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะคะแต่ก็คิดว่าทีมนะคะที่จะทำงานภายใต้การนำของแป้งเนี่ยเรามีความพร้อมนะคะแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดถ้าเรามีโอกาสได้รับตำแหน่งเลือกตั้งให้เป็นผู้บริหารชุดต่อไปของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะถึงแม้ว่าแป้งจะเป็นผู้หญิงแล้วก็จากในประวัติศาสตร์ยังไม่มีนายกผู้หญิงนะคะแต่ก็ด้วยหัวใจที่แป้งอยู่กับวงการฟุตบอลมา 16 ปีแล้วก็คงจะเป็นสิ่งพิสูจน์ทราบได้ว่าแป้งมีความรักและผูกพันและศรัทธาต่อวงการฟุตบอลซึ่งแป้งเชื่อว่าฟุตบอลนี้เป็นกีฬามหาชนเป็นกีฬาของมวลชนและเป็นกีฬาของคนไทยทั้งชาติอย่างแท้จริงนะคะก็ถ้ามีโอกาสก็จะตั้งใจพัฒนาและทำให้ดีที่สุด
พูดถึง 60 เสียงที่สนับสนุนแป้งก็ตอนนี้ก็น่าจะมั่นใจมากขึ้นใช่ไหมครับดูแล้วก็เกินมาแล้ว
ก็หลังจากนี้นะคะหลังจากเปิดตัวไปแล้วและหลังจากไปสมัครแล้วแป้งก็จะเดินหาเสียจะเดินลงนะคะพูดถึงนโยบายของตัวเองนะคะให้กับสมาชิกที่เป็น voter นะคะทั้ง 73 เสียงใช่ไหมคะที่เป็น voter นะคะ ก็คิดว่าจะทำความรู้จักก็ได้มีการโทรไปแนะนำตัวบ้างแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่ได้เรียกว่าอะไรยังไม่ได้เริ่มการลงหาเสียงอย่างแบบอย่างเจอ one on one กับทุกท่านนะคะแต่ก็มีแผนที่จะลงไปนะโดยเฉพาะทีมในทั้งที่หนึ่งก็รู้จักกันอยู่มากแล้วแข่งกันอยู่เกือบทุกอาทิตย์นะคะที่2ก็รู้จักนะคะที่3เองก็ใน6โซนก็เห็นรายชื่อแล้วนะคะก็จะเดินไปพบเดินทางไปพบกับทุกทีมนะคะรวมทั้งฟุตบอลหญิงฟุตซอลชายหาดนะคะทีมอเมเจอร์ทีมของตีสินทวีชัยหลายๆอย่าง
วันพรุ่งนี้มาดามแป้งที่จะไปสมัครที่
วันที่ 6พุธ
วันที่ 6 วันที่6ประมาณ
ค่ะ เดี๋ยวพี่จะส่งข่าวไปพี่ขอดูเลิกนิดหนึ่งนะเลิกที่จะชนะ ก็อยากชนะอะลงแล้วก็อยากชนะนะอยากเป็นนะเพราะว่ามีความตั้งใจจริงนะคะก็ ตั้งใจจริงค่ะ
คุณแป้งครับตอนวันที่13มันเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยคุณแป้งบอกว่า คุยกับทางท่านสมยศแล้วท่านสมยศจะไม่ลงแล้วทีนี้
ใช่ค่ะก็ เคยได้คุยแล้วแล้วท่านน่าจะลงเหรอ
คือล่า ไม่ฮะคือล่าสุดแกไม่ชัดเจนว่าลงไม่ลงจะถามว่าล่าสุดเนี่ยคุณแป้งคุยกับท่านสมยศยัง
อ๋อ ล่าสุดเมื่อเช้าท่านพี่ออสท่านไลน์มาหาแป้งนะคะท่านไลน์มาพอดีท่านจะเปิดตัว โรงพยาบาลท่าเรือที่จังหวัดอยุธยานะคะท่านก็เลยมาแป้งก็จะไปร่วมงานของท่านด้วยในวันที่ 27 ธันวาคมนะแต่ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันเพราะก็เชื่อว่าตอนนั้นได้เดินทางไปพูดคุยกับท่านแล้วนะคะท่านก็บอกว่าฝากด้วยนะคะแล้วท่านก็ เดินไปกับคุณประวินวันไปกับคุณประวินพิรมภักดีนะคะท่านก็สนับสนุนนะคะก็วันนี้ก็ยังไม่ได้พูดโทรศัพท์กับท่านเลย
คุณแป้งครับจากรายชื่อสภากรรมการที่ออกมาก็คือถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นบิ๊กทีมในไทยลีกแทบทั้งสิ้นตอนนี้มั่นใจแค่ไหนครับว่าจะชนะการเลือกตั้งครับ
คืออยากชนะแต่ยังไม่ทราบว่าจะชนะหรือเปล่ายังไม่มั่นใจเพราะยัง ไม่ถึงวันที่8ก็ยังไม่ทราบนะก็ต้องฝากสื่อมวลชนนะคะแต่จริงๆก็มันก็เป็นการเลือกตั้งที่มี voter อยู่ 73 เสียงนะคะก็คงจะต้องไปพูดถึงความฝันแล้วก็ความตั้งใจจริงที่และก็นโยบายในการที่จะเข้าไปทำงานนะคะให้กับ voter ทุกคนฟัง
คิดว่าตอนนี้มีตุนอยู่กี่เสียงแล้วครับจาก voter ทั้งหมด 73
ยังไม่รู้เลยตูน
เห็นแล้วก็รีบถาม
ตูนบีบบังคับเหรอ
บีบบังคับมากเลยอ่ะฮะ
เราครับพี่ตุ๊กเคยบอกว่าถ้าจะให้เขาทำทีมชาติเขาต้องการอิสระแล้วก็การตัดสินใจในหลายๆอย่างครับทีเนี้ยเรื่องของโค้ชทีมชาติในอนาคตนะครับถ้าสมมติได้เป็นนายกจริงๆจะมอบการตัดสินใจให้พี่ตุ๊กด้วยไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้เรื่องโค้ชทีมชาติตอนนี้ก็เป็นเพิ่ง ได้คุยกับอิชิอิไปนะคะก็ในช่วงนี้ก็คงจะต้องเป็นอิชิไปก่อนนะคะซึ่งเขาก็มีความตั้งใจจริงนะคะก็ได้คุยกับอิชิแล้วก็ทำสัญญากับอิชิไป ส่วนเรื่องพี่ตุ๊กนะคะแป้งคิดว่า พอเราได้เป็น ถ้าทีมเราโชคดีนะคะก็คงจะได้มีการทำงานในเชิงแนวลึกอย่างแท้จริงเพราะทั้งพี่ตุ๊กและอาจารย์หลังเองก็มีแนวทางที่จะพัฒนาทีมชาติเนื่องจากว่าทั้งสองท่านก็เคยเป็น ตำนานทีมชาติไทยทั้งคู่
สิทธิประโยชน์ของสโมสรไทยลีกจะได้ทีมละ20 ล้านเหมือนเดิมไหมครับ
คืออันนี้เป็นปัญหาหนักมากคือเรื่องลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดนะคะดังนั้นเนี่ยเราจึงพยายามหาการที่จะปิดรอยรั่วแล้วก็ คงจะต้องมีการพูดคุยกันใหม่เพราะเรื่องนี้เป็น pain point ของทุกสโมสรเลยเรื่องเงินสนับสนุนทีมซึ่งจริงๆต้องยอมรับว่าเงินที่ผ่านมาเนี่ยเงินหลักๆเนี่ยมาจากการลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดนะคะซึ่งอันนี้เป็นปัญหาต้นๆเช่นกันนะคะถ้าแป้งมีโอกาสได้เข้าไปนะคะก็จะต้องแก้ไขปัญหานี้ให้อย่างรวดเร็วที่สุดเพราะแป้งเชื่อว่าปัญหานี้เป็นปัญหาหลัก ของทั้ง T1 T2 T3
สอบถามนิดนึงครับเรื่องสภากรรมการตรงนี้ยังไม่มีในส่วนของผู้ตัดสินแล้วก็เรื่องของฟุตบอลหญิงในส่วนของผู้ตัดสินตรงนี้จะมีการทาบทามใครมาแล้วนะครับ
ก็ถ้าได้เป็นนะคะก็คิดว่าคงจะต้องมีการ มี full team มากกว่านี้แต่นี่เป็นทีมที่เปิดสำหรับที่จะไปเลือกตั้งในวันในก่อนวันที่9เนี่ยนะคะ
ถ้ามีการจัดดีเบตคุณแป้งพร้อม ออกไหมครับ
ก็พร้อม
ขอสอบถามครับ จะมีรายชื่อเซอร์ไพรส์กว่านี้อีกไหมฮะ
ก็มันมีแค่19คนมันเกินกว่านี้ประเดี๋ยวเขา
ไม่พูดถึงว่าบุคลากรที่จะเข้ามาสร้างสรรค์บอลไทยจะมีเซอร์ไพรส์กว่านี้อีกไหมฮะ
อ๋อประเดี๋ยวถ้าได้เป็นยังไงก็คิดว่านะคะจริงๆแล้วแป้งเป็นคนเปิดรับฟังตลอดนะคะตั้งแต่แป้งอยู่ วงการฟุตบอลมาเนี่ยแป้งจะพร้อมรับฟังข้อติชมแล้วก็น้อมรับที่จะเอามาแก้ไขและปฏิบัติเสมอนะคะดังนั้นเนี่ยถ้ามีใครที่คิดว่าจะมาเติมเต็มทำให้เกิดพัฒนาการกับวงการฟุตบอลอย่างได้อย่างแท้จริงก็แน่นอนนะคะไม่เคยที่จะปฏิเสธใครอยู่แล้วถ้าได้เห็นหน้าของกรรมการสภากรรมการชุดนี้ก็คงจะเห็นว่าเป็นการร่วมใจกันอย่างแท้จริงอย่างเช่นคลิป teaser ที่เราออกไปนะคะก็คือ พวกเราตั้งใจที่จะมาร่วมทำสามัคคีเพื่อทำให้บอลไทยพัฒนาไปด้วยกันได้
ที่ลาท่าเรือนี่มีวางตัวใครมาแทนครับ
ค่ะก็จะไปเปิดตัวในวันที่ 25 นะคะมีการ
ยังเป็นล่ำซำอยู่นะครับ
เดี๋ยววันที่ 25 ไปฟังแล้วกันเอ็ม
แล้วเรื่องของอิชิอะครับมาดามแป้ง
ค่ะอิชิก็เมื่อวานได้พูดคุยกันนะคะก็ กำลังทำสัญญากับอิชิอยู่ แต่เนื่องจากว่ามันก็มีรอยต่อเนื่องจากว่าพี่ออสท่านจะดำรงตำแหน่งจนถึงวันที่ 8 นะคะก็มีรอยต่อตรงนั้นแต่ก็แป้งก็ได้เรียกว่าแป้งก็ได้สีเขียวเรื่องสัญญาของอิชิไปเรียบร้อยแล้วพร้อมทีมงาน
จะเปิดตัวทางการไหม
ก็ ก่อนที่จะไปเร็วๆนี้เพราะเนื่องจากว่ามีอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ในวันที่ 1แล้วก็หลังจากนั้นก็มีเอเชียนคัพนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากขอโทษที่เปลี่ยนเวลา
แป้งครับขออีกหนึ่งคำถามได้ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้ครับคุณแป้งเปิดตัวอย่างเป็นทางการทีมแล้วครับประเด็นในการที่มันจะทำงานคู่กับทีมชาตินะครับมันจะเกิดปัญหาหรือว่ามีทางแก้อะไรวางไว้บ้างครับในตลอดเวลาที่หลังจากนี้ไปถึงเลือกตั้ง
ค่ะก็คือถ้าแป้งได้เป็นนายกสมาคมก็คงจะไม่ได้เป็นผู้จัดการทีมชาติไทยนะคะเนื่องจากว่าก็คงจะต้องดูแลในภาพใหญ่นะคะก็คงจะต้องดูว่าใครจะมาเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยหรือว่าจะมีการปรับโครงสร้างอะไรกันยังไงนะอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ว่าขอให้ได้ถ้าโชคดีได้รับตำแหน่งซะก่อนก็คงจะต้องมีการดูเรื่องสิ่งเหล่านี้อย่างละเอียดอ่อน
ก็คือตอนนี้จะทำหน้าที่ไปจนจบเอเชียนคัพก่อนเป็นอย่างน้อยถูกไหมครับแล้วเดี๋ยวเลือกตั้งเสร็จแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นไปก่อนนะคะเพราะคงยังไม่มีใครมารับเผือกร้อนๆขณะนี้ได้นะ
แล้วสัญญาอิชิครับทำได้ไหมครับ
สัญญาอิชิก็ทำแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะจริงๆ
ขอบคุณพี่ๆ
ขอบคุณครับ
เยอะมากเดี๋ยวขอกล้องข้างหลังหน่อยค่ะคุณแป้ง โอเค สวยค่ะ ขอบคุณนะคะขออนุญาตนะคะขออนุญาต